ตามกันต่อครับตี๋เล็กสายมันครับ กับทีมงานช่างรุ้ง ทีมงาน รถบรรทุก สายโหดสายฮาครับ ปล่อยตัวออกไปเมื่อสักครู่ครับ เสียปาล์ม ได้ลั่นละครับ บ่อดินมหาสนุกมหาโหด บ้านอ้อตลิ่งชันครับตำบลสักขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ โกเบ SK 135 SR ตูดสั้นครับ เสียตั้ม นี่เสียไผ่มาแล้วล็อกกี้สีชมพูสุดหล่อตัวแรง ตัวฮาประจำทีมงาน แต่ก่อนจะไปถึงคิวนะครับ ก็ต้องดู ทางด้านของเสี่ยหลวงก่อนครับ เสี่ยหลวงนี่เข้าเวรแทนป๋าชัยนะ นี่ปกติจะเป็นป๋าชัยครับ ล็อกกี้สีน้ำเงินคันนี้ ดูว่าคันไหนจะพลาดจะล่วงหรือเปล่า อ้าว ยังครับยังไม่นิ่งนะครับ นี่ยังไม่นิ่งนะ ยังขยับไปขยับมาอยู่ <laughs> ปล่อยตัวครับ รอบก่อนหน้านั้น game over มิดล้อเลยนะครับ รอบนี้ว่ายังไง รอดปลอดภัยหรือเปล่า ไปแล้วครับไปแล้วครับ นิ่มๆครับ สบายๆ เสี่ยหมูก็มาแล้ว นี่ตัวแรง ตัวแรงประจำทีมครับ อย่ากระพริบตานะครับ ขุดลอกหน้าดินครับ รถดำวิ่งอยู่ชั้นล่าง ระดับความลึกประมาณ20 เซน นี่มีเปิดแต่ด้วย หมูมาแล้วเปิดแต่บอกหมูมาแล้วนะจ๊ะ ปล่อยตัว โอ้ยุบยุบ มียุบ มีดินยุบนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สบาย ได้เวลาของ เฮียหมูจะโชว์แล้วครับ ล็อกกี้คันแรงของคนขับแมคโครครับของเสียตั้ม เนื่องจากว่าคนขับแมคโครนั้น ขาดตลาดครับเสียตั้มจำเป็นครับ ต้องขึ้นควบคุม ให้เสียหมูเข้าเวรแทนครับ อากาศร้อนอีกแล้วภาพกระตุก อากาศร้อนจริงๆนะครับ แต่ละคลิปนี้ก็ ถ่ายนานไม่ได้ เสี่ยเล็กมาแล้ว ฮีโน่เมกา ปล่อยตัวครับ ฝั่งนี้ออกไปฝั่งโน้นถอยมา โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มเสียวแล้ว เริ่มเสียวแล้วครับท่าน ปล่อยตัวครับ เบี่ยงออกไปนู่นครับ สบายสบาย เข้าร่มก่อนเหมือนกันละครับ อากาศมันร้อนพักก่อน เจอกันใหม่หลุมหน้าครับ หลุมนี้ไม่มีใครพลาด